นี่คือวิธีต้มหนังนะครับ เพราะว่าหนังงัวเนี่ย ที่เฮาขูดและกะเฮ็ดแห้งไว้ลักษณะนี้นะครับ เราต้องเอามาต้ม ให้มันเปื่อยก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้มันเปื่อยให้มันสุกดีๆ ให้มันย่ำให้มันกินได้นะครับ เฮาก็สามารถนำไป ทำประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับ บ่ว่าสิเอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก บ่ว่าสิเอาไปทำน้ำพริกกินกับน้ำพริกก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ กับแกล้มครับท่านผู้ชม